นี่นะครับผลงานกลางลำแม่น้ำโขงนะครับนี่
บ่
ปลายังครับพี่น้องนี่มามาลุ้นกัน เบ็ดเล็กสายสุดท้ายนะครับนี่เอาใส่เบ็ดหน่อยได้ครับตัวนี้
พอบ่ทำงานแล้วมีแต่จับ
เดี๋ยวสิพยายามเบ็ดใหญ่จักหน่อยปลาใหญ่
อย่างเดียว
นี่ลำนั้นก็สิมายามมองครับลำนั้น
กำคอมันอย่างเดียว
สวยงามบ่ครับนี่ สดๆจากแม่น้ำโขงนะครับอุบลราชธานี
เป็นได้มีอยู่บ่
หาลุ้นไปนำกันครับสายสุดท้ายเบ็ดหน่อย ผลงานเบ็ดหน่อยทั้งนั้นเลยครับนี่อ่า
บ่
นี่อีกลำนะครับลำก็มายามมองครับมองปูอ่ะลุ้นกันไปเรื่อยๆครับนี่เห็นถ่วงมาแล้ว ทางนั้นก็ยามมองครับทางนั้นนะปูมองลุ้นไปนำกันเบิดสองโหลดโอ้ย่อมประเอิญนี่แหละเนาะว่ามันคนตกน้ำเว้ย
อืม
หึมโหลดปุ้ย
ขึ้นแห้งเด้อเพิ่น
อืมสหายบอกน่าจะเป็นยี่สกไทยนะครับ หายากได้น้ำลำน้ำโขงยี่สกไทย
เห็นตัวเดียวเสร็จนี่ฮะ
แต่ยังมีครับ
ก้นหมอบ่
ประตูหน่อย
นี่บรรยากาศนะครับ สวยงามเลยทีเดียวเช้านี้ เดี๋ยวจะถ่ายไปฝากแฟนเพจเยอะๆนะครับอ่านานๆทีได้มาชมบรรยากาศลุ่มแม่น้ำโขงนะครับน่านปลาโดนล่ะปลายังปลา
ปะปาก
นี่เห็นไหมครับแม่น้ำโขงสวยงามเสมอ
ถ่ายทอดสดไปพร้อมบ่เดียว
อืม
แม่นครับ
บ้านเมื่อวานนี้เพิ่นได้อีแม่อยู่ปลาเกียดเอิ้นปลาไอ้กำตัวละสี่สองขีด
บ่ได้มันมองปูเด้นี่เนาะ
อืมมองอย่าง
อืม
มันได้ตัวน่ะปูตัวมีไม้ค้ำ
เออนั่นตัวนั้นมองปูครับนั่นหลายคนบ่เคยเห็นนะครับอ่ามันจะมีไม้ค้ำค้ำออกมานะครับอ่าเวลาปลามันขึ้นมาหายใจมันก็จะโดนตะข่ายครับอ่าลุ้นไปนำกันครับอย่างน้อยมีแต้มสะสมไว้แล้ววะอ่านี่